ภาพรวมผลการแข่งขันไทยลีก 1 ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดโรเตชั่นนักเตะทีมชาติไทยบุกชนะเมืองทองยูไนเต็ดทำให้แฟนบอลทั้งประเทศต้องตื่นเต้นสุดขีดและนี่คือจุดเริ่มต้นของการพูดคุยที่ไม่จบสิ้นในวงการฟุตบอลไทย แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่ข่าวผลบอลธรรมดาเท่านั้นเพราะการโรเตชั่นผู้เล่นระดับทีมชาติแบบนี้มักสร้างความขัดแย้งให้กับโค้ชและแฟนคลับเสมอบางคนมองว่ามันเป็นกลยุทธ์ฉลาดเพื่อพัฒนาทีมชาติอีกกลุ่มเห็นว่าเป็นการละเลยความสำคัญของลีกในประเทศและนี่แหละคือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปมันสะท้อนให้เห็นความตึงเครียดระหว่างลีกบ้านเกิดกับภารกิจทีมชาติชุดใหญ่ ลองมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเพื่อให้เข้าใจภาพรวมของข่าวกีฬาในวันนี้โดยเฉพาะในส่วนของฟุตบอลที่ไทยรัฐออนไลน์มอบให้เราอย่างครบครันและอัปเดตสดๆเริ่มจากเว็บหลักอย่างไทยรัฐออนไลน์ https://www.thairath.co.th/home ที่เป็นแหล่งรวมข่าวสารหลากหลายไม่ว่าจะเป็นข่าวธุรกิจผ่านไทยรัฐมันนี่ https://www.thairath.co.th/money หรือการช้อปปิ้งที่ไทยรัฐช้อปปิ้ง https://www.thairath.co.th/money และแม้แต่ไทยรัฐ plus https://plus.thairath.co.th/ ที่มีเนื้อหาพิเศษรวมถึงไทยรัฐทีวี https://www.thairath.co.th/tv สำหรับชมเนื้อหาวิดีโอและมิเรอร์ https://mirrorthailand.com/ ที่นำเสนอเรื่องราวบันเทิงและไลฟ์สไตล์แบบร่วมสมัยซึ่งช่วยให้เราไม่พลาดข้อมูลสำคัญอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นข่าวฟุตบอลหรืออื่นๆตอนนี้มาพูดถึงหัวใจหลักกันเลยนั่นคือส่วนกีฬาโดยเฉพาะหน้าแรกของกีฬา https://www.thairath.co.th/sport/ ที่รวบรวมทุกอย่างไว้ให้ง่ายต่อการเข้าถึงเริ่มจากฟุตบอลต่างประเทศ https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball ซึ่งเป็นประเด็นที่แฟนบอลไทยหลายคนติดตามเพราะมันช่วยให้เราเห็นมาตรฐานระดับโลกและนี่แหละคือที่ที่หลายคนมองข้ามลีกต่างประเทศเหล่านี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่เป็นจุดเรียนรู้เพื่อพัฒนาฟุตบอลไทยให้ก้าวหน้าเช่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/premier อีกที่มีการแข่งขันดุเดือดระหว่างทีมใหญ่ๆอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/uefa ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับยอดของยุโรปบุนเดสลีกาเยอรมัน https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/bundesliga ที่เน้นการเล่นรุกแบบทันสมัยกันโชเซเรียอิตาลี https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/serie ที่มีแท็กติกป้องกันแข็งแกร่งลาลีกาสเปน https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/laliga ที่นำโดยเรอัลมาดริดและบาเซ โลนาเจลีกญี่ปุ่น https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/jleague ที่แสดงให้เห็นพัฒนาการของเอเชียและลีกอื่นๆ https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/otherleague ที่ครอบคลุมการแข่งขันเล็กแต่สำคัญเช่นลีก FA คัพหรือยูโรปาลีก และอย่าลืมส่วนสำคัญอย่างตารางคะแนน https://www.thairath.co.th/sport/footballscore ที่ช่วยให้เราติดตามตำแหน่งทีมต่างๆ ได้อย่างง่ายดายโปรแกรมและผลการแข่งขัน https://www.thairath.co.th/sport/footballprogram ที่อัปเดตแบบเรียลไทม์และดาวซัลโว https://www.thairath.co.th/sport/topscorer ที่ชื่นชมผู้ทำประตูสูงสุด ซึ่งสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มสนใจฟุตบอลลองนึกภาพว่ามันเหมือนกับการดูคะแนนสอบหรือตำแหน่งในเกมออนไลน์ แต่ที่นี่คือการแข่งขันจริงที่ตัดสินชะตาชีวิตทีมและนักเตะ ส่วนฟุตบอลไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball นี่คือจุดที่ข่าวโรเตชันนักเตะทีมชาติไทยเกิดขึ้นจริงๆ และนี่อาจเป็นจุดที่สร้างความขัดแย้งมากที่สุด เพราะการเลือกผู้เล่นสำหรับทีมชาติไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/changsu มักถูกวิจารณ์ว่ามีอคติต่อทีมใหญ่เช่นทรูแบงค็อกกับเมืองทองไทยลีก https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/premierleague ที่เป็นลีกสูงสุดของไทยมีทีมแข่งขัน 16 ทีม เช่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือชลบุรีฟุตซอลไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/futsal ไทยที่เป็นเวอร์ชั่นของฟุตบอลและคอร์บอล 7A ไซกัพ https://www.thairath.co.th/sport/carabao-7-a-side-cup ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ขนาดเล็กแต่สนุกตารางคะแนนไทยลีก https://www.thairath.co.th/sport/football/premier League และโปรแกรมผลการแข่งขัน https://www.thairath.co.th/sport/footballprogram/premier League ที่ช่วยแฟนบอลติดตามทุกนัดไม่ว่าจะเป็นการโรเตชันหรือไม่ก็ตาม นอกจากนี้ยังมีคอลัมน์ https://www.thairath.co.th/sport/columnist ที่ให้มุมมองเชิงลึกเช่นจากบีบางปะกง https://www.thairath.co.th/sport/columnist/bangpakel ที่วิเคราะห์เรื่องรอบสนามหรือสนามกีฬาแห่งชาติ https://www.thairath.co.th/sport/columnist/thai_stadium ที่พูดถึงสถิติและประวัติศาสตร์ ซึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นมันเหมือนกับการอ่านบทวิเคราะห์ก่อนเรียนหนังสือ เพราะช่วยให้เราเข้าใจความซับซ้อนของฟุตบอลไทยมากขึ้น และอย่าลืมเฟซสปอร์ต https://www.thairath.co.th/sport/fightsport ที่รวมมวยไทย https://www.thairath.co.th/sport/fightsport/มวยไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ไทยและมวยโลก https://www.thairath.co.th/sport/fightsport/boxing ที่มีนักชกไทยอย่างสฤษดิ์ สวรสกุลที่สร้างชื่อเสียงกีฬาโลกอื่นๆ https://www.thairath.co.th/sport/worldsport เช่นวอลเลย์บอล https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/volleyball แบดมินตัน https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/badminton มอเตอร์สปอร์ต https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/motorsport และกีฬาอื่นๆ https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/other ที่แสดงให้เห็นความหลากหลายของโลกกีฬา สุดท้ายคือวิดีโอ https://www.thairath.co.th/sport/video ที่มีไฮไลท์ https://www.thairath.co.th/sport/video/sporthighlight สำหรับดูคลิปสำคัญเรื่องรอบขอบสนาม https://www.thairath.co.th/sport/video/drone ที่เล่าถึงเบื้องหลังไทยรัฐเล่ากีฬา https://www.thairath.co.th/sport/video/leo killer ที่บรรยายอย่างน่าสนใจ Sport Daily https://www.thairath.co.th/sport/video/sport_daily ที่อัปเดตข่าวประจำวันและเชียร์ไทยให้กึกก้อง https://www.thairath.co.th/sport/video/cheerthai ที่ส่งเสริม มาความรักชาติผ่านเสียงเชียร์แกลเลอรี่ https://www.thairath.co.th/sport/gallery ก็มีรูปภาพสวยๆให้ชมอีกด้วยและวิดีโออีกช่องหนึ่งสำหรับผู้ที่ชอบเนื้อหาดิจิทัล แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่างการ rotation นักเตะทีมชาติไทยในลีกบ้านเกิดอย่างไทยลีกหนึ่งเป็นการกระตุ้นการพัฒนาหรือเป็นการทำลายความสมดุลของลีกบางคนโต้แย้งว่ามันช่วยให้ผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์มากขึ้นแต่ฝ่ายตรงข้ามมองว่าโค้ชลีกถูกกดดันจากทีมชาติมากเกินไปคุณคิดอย่างไรมันเป็นความชอบธรรมหรือความไม่ยุติธรรม และนี่อาจเป็นประเด็นที่จุดประกายความคิดเห็นในความคิดเห็นด้านล่างคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการ rotation นี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการพัฒนาฟุตบอลไทยหรือมันเป็นสัญญาณของปัญหาใหญ่กว่าเช่ นอกการเอื้อประโยชน์ทีมบางทีมเราชื่นชมทุกมุมมองและรอฟังความเห็นของคุณ